ครับสวัสดีครับกับเราพระวัดคูขุดนะครับและกับผมตัวแทนพระวัดคูขุด พระวีรพลฐานาวุฒโธนะครับ วันนี้ จะมาเชิญชวนญาติโยมมาให้อาหารปลาวัดคูขุดกันนะครับ และเยี่ยมชมธรรมชาติของวัดคูขุดนะครับ นะครับ การให้อาหารปลาครับมี ปลาตะเพียน เยอะแยะประมาณ100เกือบ100ตัวครับ มีแล้วปลานิล ได้ทำการปล่อยไว้ ก็เป็น100ตัวเหมือนกันนะครับ ก็ อาหารทางวัดนี่เราก็มีนะครับ แล้วก็ถ้าชาวบ้านญาติโยมท่านใด จะเอามาเองก็ได้นะครับ ทางวัด ก็มีจำหน่ายให้แล้วแต่ศรัทธาครับ ปลานิลตัวใหญ่ครับ ที่พักสบายครับ มีศาลา มีท่าน้ำที่พัก ให้ครับ อยู่ติดคลองครับธรรมชาติครับ นี่ครับ นะครับ อยู่ติดคลองธรรมชาติ มีศาลา มีพื้นที่นั่งให้เที่ยวเข้ามาชม ได้ครับ ครับ ก็เข้ามาชื่นชมกันนะครับ กับพระวัดคูขุดครับและกับผมพระวีรพล ฐานะวุฒโธครับ ขอลาขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ